รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันเช่นเคยกับรายการแวะเที่ยวนะคะ วันนี้อ้อมพร้อมทีมงานค่ะ พาคุณผู้ชมมา ชิค แอนด์ ชิล ที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง ใช้เวลาเดินทางไม่ไกลเลยนะคะ เดินทางจากจังหวัดพิษณุโลกบนทางหลวงหมายเลข สิบสอง มุ่งหน้ามาที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งร้อย กิโลค่ะ ใช้ระยะเวลานะคะ ไม่เกิน สอง ชั่วโมงขึ้น คุณผู้ชมก็จะได้ฟินกับธรรมชาติที่เขียวขจีเต็มๆแบบนี้ ที่นี่จุดเด่นไฮไลท์นะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่เขามาเที่ยวกันในช่วงฤดูฝนต่อเนื่องจนถึงฤดูหนาว ซึ่งเป็น green season ที่ที่นี่สวยงามมากๆ กับทุ่งหญ้าสวรรณาต่างๆนะคะ สายแคมปิ้ง สายเดินป่า หรือว่าจะเป็นสายปั่นจักรยานเสือภูเขาบอกเลยค่ะว่าต้องหลงรักที่นี่แน่นอน คลิปของเราวันนี้จะสนุกสนานแค่ไหน จะเดินป่าหรือเปล่า จะมีแคมปิ้งไหม หรือจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง ติดตามได้เลยกับรายการของเราวันนี้
ที่นี่นะครับเป็น ลานกางเต็นท์หนองแม่นานะครับชมชมวิวทุ่งหญ้านะครับเป็นทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าเมืองไทยครับที่มีความกว้างประมาณสิบตารางกิโลเมตรครับ นอกจากกางเต็นท์นะครับนักท่องเที่ยวก็จะช่วงกลางคืนก็จะเป็นการส่องสัตว์นะครับตั้งแต่เวลาประมาณหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับก็จะมีรถ พานักท่องเที่ยวคอยส่องสัตว์บริเวณ ทุ่งแสลงหลวงครับผม ก็จะมีสัตว์น้อยใหญ่นะครับที่จะพบเห็นกันประจำเลยก็คือเนื้อทรายกวาง แล้วก็สุนัขจิ้งจอกครับผม ส่วนช่วงเช้าก็จะไปชมพระอาทิตย์ขึ้นครับที่บริเวณศาลาดุสิตา ครับผมแล้วก็จะมีอีกหนึ่งที่คือทุ่งนางพญาเมืองเลนนะครับ แต่อันเนี้ย อาจจะไปได้หรือไปไม่ได้ก็คือขึ้นอยู่กับดวงของนักท่องเที่ยวด้วยเพราะบางทีก็อาจจะเกิดอุปสรรคทางการเดินทางนะครับไม้ล้มขวางทางอะไรประมาณนี้ครับ
จุดแรกที่ทุกคนมาที่นี่ต้องมาเช็คอินนะคะ นั่นคือจุดบริการนักท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ และสำหรับอ้อมเองกับการเที่ยวอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงวันนี้หนึ่งกิจกรรมแรกเลยที่อ้อมต้องทำให้ได้ นั่นก็คือ เขาจะเป็นสมุดบันทึกการเดินทางของเราเวลาเราไปเที่ยวตามอุทยานแห่งชาติต่างๆ นั่นเองนะคะ เราไปสอบถามเจ้าหน้าที่กันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับติดต่ออะไรดีครับ
วัน วันนี้จะมาเที่ยวที่นี่แล้วก็จะมาพักที่นี่ด้วยค่ะ แต่น้องมีหนึ่งคำถามค่ะ น้องเห็นมาบ่อยมาก เวลานักท่องเที่ยวเขาไปเที่ยวตามอุทยานแห่งชาติต่างๆ เขาจะมีเหมือนพาสปอร์ตการเที่ยวอุทยาน
ใช่ครับ
อันนี้คืออะไรคะ
พาสปอร์ตจะเป็นเป็นหนังสือนะครับหนังสือที่ว่าจะเขาจะรวบรวมอุทยานแล้วแต่ทั้งทั้งทั้งประเทศไทยอยู่ในในนี้เลยนะครับเนาะ
อา
แล้วก็เขาจะมีให้ประทับตรา
อืม
นะครับถ้าเราไปเที่ยวอุทยานไหนก็จะเขาจะมีที่ให้ประทับตราไว้
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้จะมีโปรโมชั่นอยู่ว่าถ้าประทับตราได้ครบหนึ่งเล่มจะได้เข้าเที่ยวฟรีอุทยานทั่วประเทศได้หนึ่งปีนะครับ
โอ้โฮ
ค
มีโปรโมชั่นดีขนาดนี้น้องอ้อมขออนุญาตซื้อหนึ่งเล่มเลยค่ะ
ครับ ได้ครับเล่มละหนึ่งร้อยบาท
และวันนี้ ได้ค่ะ มาวันนี้ซื้อแล้วเริ่มปั๊มตาวันนี้เลยไหมคะ
ได้ครับ
ขออนุญาตปั๊มตาให้น้องด้วยค่ะ
ได้ครับครับ
เป็นสิ่งที่คุณผู้ชมเวลามานะคะ ต้องมีสักเล่มหนึ่งค่ะ เพราะว่าเป็นการเก็บบันทึกสตอรี่ของเราเวลาเรามาเที่ยวตามอุทยานแห่งชาตินะคะ อุทยานแห่งชาติเนี่ยมีสวยๆทั่วทั้งประเทศ คุณผู้ชมใกล้พื้นที่ไหนก็สามารถไปท่องเที่ยวกันได้เลยนะคะ ในภาคเหนือตอนล่างก็มีอยู่มากมายหลากหลายที่วันนี้เรามาเริ่มต้นมีสมุดบันทึกการเดินทางกันที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงค่ะ ตอนนี้สแตมป์ตาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสักครู่นะคะทุกคนตื่นเต้นน่ะ แล้วแต่ละหน้าแต่ละแผ่นนะคะ ก็จะมีชื่ออุทยานต่างๆ บางคนอาจจะนึกภาพไม่ออกว่ามีอุทยานที่ไหนบ้าง เปิดเล่มนี้นี่เป็นเข็มทิศให้เราได้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ปั๊มออกมาแล้วนะคะ อุ๊ย ดิฉันภูมิใจ อันนี้เป็นรอยปั๊มที่เที่ยวอุทยานแห่งชาติที่แรกของดิฉัน นั่นก็คืออุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง ที่นี่จะมีความน่าสนใจ ความสนุกสนานอะไรให้เราบ้างวันนี้ติดตามพร้อมกันค่ะ คุณเอ็นคะ ตอนนี้เรากำลังเตรียมความพร้อมกำลังจะไปดูทุ่งอะไรคะ
ทุ่งนางพญาเมืองเลนครับผม
โอเค ตอนนี้รถพร้อม คนพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ ไปขึ้นรถ
อาเชิญก่อนเลยครับ
<laughs> ทุกคนเมื่อสักครู่นะคะ อ้อมแอบบอกพี่โชเฟอร์ว่าอย่าซิ่งนะพี่ แต่พี่โชเฟอร์พูดตอบกลับอ้อมทันทีเลยว่าผมไม่ได้ซิ่งทางมันทำให้ผมซิ่งเอง ทางเป็นยังไงคะคุณเอ็น
ก็ตรงนี้ยังดีอยู่ครับ ก็เป็นทางทางลาดยางประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับ
อ่าฮะ
ต่อไปก็จะเป็นทางถนนธรรมชาตินะครับ
อืม
ก็จะมีความขรุขระนิดนึง มีหลุมมีบ่อ
ค่ะระยะทางนะคะ
ครับ
จากศูนย์ของเรามาตรงที่จุดแรกที่เราจะไปเนี่ยนานไหมคะ
ไม่นานครับ จุดแรกนี่ก็ประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆครับ ก็ทางยังสบายอยู่ครับ
โอ้โหอะเดี๋ยวเราลุ้นระทึกไปด้วยกันคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
ว่าเราจะเจออะไรบ้างระหว่างสองเส้นทางกับการเดินทางของเรา คุณเอ็นคะตรงนี้เนี่ยคือนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เขาชอบมาเช็คอินกันตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ้อ
วิวตอนเช้าเนี่ยตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือนทะเลหมอกย่อมๆอะครับเป็นเป็นหมอกขึ้นจากน้ำเงี้ยครับเป็นไอไอขาวๆมันจะสวยมากเลยครับตอนเช้า
เนาะๆแล้วถ้ามาช่วงหน้าฝนก็จะได้เห็นน้ำเยอะๆแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
อาแต่ก็มาได้ทุก season ใช่ไหมที่นี่
มาได้ทุก season ครับช่วงเย็นถ้าอากาศดีๆอากาศฟ้าโปร่งโล่งๆเนี่ยตรงนี้มันก็จะสะท้อนกับพระอาทิตย์ครับมันก็จะเป็นแสงแบบพาสเทลพาสเทลหน่อย
ว้าว
ครับ
โอ๊ยสวย
สวยครับ
ทุกคนดูดูบรรยากาศนะคะแล้วพี่ทีมงานเล่าให้อ้อมฟังนะคะว่าจุดเนี้ยสัตว์ป่าเขาก็มากินน้ำตรงนี้ด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ
คือแต่เดิมมันไม่ได้เป็นสระแบบนี้แต่เดิมมันจะเป็นอ่าคลอง
ค่ะ อือฮึ
ครับที่ไหลผ่านแล้วพอตัดถนนปุ๊บมันก็เลย เป็นแหล่งน้ำขึ้นมาเพื่อให้สัตว์ป่าได้ใช้ประโยชน์ด้วย
อา เนาะ
ครับผม
คนได้เที่ยวสัตว์ป่าได้มากินน้ำเห็นไหมคุณผู้ชมค่ะคือมันดีต่อจิตต่อใจมากเลยเนาะมาตอนเย็นนะคะมาดูพระอาทิตย์ตกดิน
ครับ
ได้เห็นแสงแบบพาสเทล
ครับ
ที่อื่นเป็นยังไงไม่รู้แต่ที่นี่แสงพระอาทิตย์ตกดินเป็นสีพาสเทลหวานมุ้งมิ้งไปหมดอะเดี๋ยวเรานะคะชมความสวยงามของจุดนี้สักครู่จุดต่อไปรับรองว่าแซ่บไม่แพ้จุดนี้แน่นอนค่ะทุกคน เส้นทางของเราเริ่มซิ่งแล้วค่ะทุกคนค่ะอ้อมก็เลยมีคำถามคุณเอนว่าปกติเนี่ยนักท่องเที่ยวเขาสามารถเอารถส่วนตัวขึ้นมาได้ไหม
ครับ ได้ครับสามารถเอารถส่วนตัวขึ้นมาได้แต่ว่าควรจะเป็นรถกระบะ เอส ยู วี พี พีวี
อืม
อะไรเงี้ยได้ครับแต่รถเก๋งเนี่ยจะช่วงหน้าแล้งพอเข้าได้อยู่เล็ง เล็งร่อง
ดูช่องเอาดูร่องเอาอาๆ
เล็งร่องพอพอมาได้อยู่ครับ
อะฮะ
แต่ช่วงหน้าฝนไม่แนะนำเลยครับ
อานะคะก็ต้องมีความรู้กันก่อนก่อนที่จะมาเที่ยวจะได้เที่ยวกันอย่างปลอดภัยนั่นเองค่ะจุดหมายปลายทางต่อไปของเราสดชื่นไม่แพ้กับจุดเมื่อสักครู่คือจุดไหนคะ
ทุ่งนางพญาเมืองเลนครับ
อา จะสวยงามแค่ไหนที่นี่จะมีไฮไลท์ยังไงบ้างตอนนี้ลุ้นระทึกกับเส้นทางสุดซิ่งของเราก่อนค่ะทุกคน ทุกคนเนื่องด้วยวันนี้ที่เรามาทำรายการเป็นช่วงฤดูฝนนะคะก็เลยมีแบบว่าเขาเรียกอะไรล่ะบททดสอบเล็กน้อยฝนลงมาโปรยปลายนะคะ
ครับ
เราไม่สามารถขึ้นไปถึงจุดด้านบนได้ แต่เราอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นว่าถ้ามาที่นี่แล้ววิวทิวทัศน์จะเป็นประมาณไหน คือจะเป็น location ประมาณนี้ใช่ไหมคะคุณเอ็น
ประมาณนี้ครับ แต่ว่าข้างบนน่ะจะโล่งกว่านี้
อา
อ่าจะเป็นทุ่งหญ้าด้วย แล้วก็เป็น อ่า ต้นสนที่อายุเยอะแบบนี้
อะฮะ
ครับ
ต้นสนของเราอายุประมาณเท่าไรคะคุณเอ็น
มีเป็นร้อยปีก็มีครับผม
ว้า ว
ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าใหญ่ที่สุดเนี่ยอายุเท่าไหร่
อะฮะ
ครับผมแต่ว่าโดยเฉลี่ยก็จะต้นประมาณนี้
แล้ว
ไซส์นี้หมดเลยครับ
โอ้โฮคือ
เล็กกว่านี้นิดหน่อยก็มี
คือต้นใหญ่มากแล้วที่เนี่ยค่ะจากอ้อมที่อ้อมหาข้อมูลมาจะได้เห็นคำว่าสนสองใบสนสามใบมันคืออะไรคะคุณเอ็น
อ่า สนสองใบนะครับ สนสามใบ มันเป็นพืชวงเดียวกันนี่แหละครับ อ่า แต่ว่ามันจะต่างกันที่สปีชีส์ อ่าจี
อา
จีนัสเดียวกันต่างกันที่สปีชีส์ อ่า สังเกตง่ายๆครับที่เขาเรียกสนสองใบหรือสนสามใบเนี่ย
ค่ะ
ตรงขั้วใบของมันเนี่ย ถ้าเป็นสองใบอ่ะ
ค่ะ
มันจะมีปลายแหลมๆเนี่ยออกมาสองใบ
อา อือฮึ
ส่วนสามใบก็จะมีสามใบ
สามใบ
ครับ
อ๋อ
ง่ายๆแค่นั้น
ก็เลยเป็นที่มาของสนเขา
ใช่ครับแต่จริงๆก็เปลือกก็ต่างกัน ผลก็ต่างกัน
อ๋อแล้วที่ต้นตรงนี้คือเป็นกี่ใบคะ
ครับผม อันนี้เป็นสองใบหมดเลยครับ
สองใบ
ที่ทุ่งแสลงหลวงนี่ถ้าเป็นสนธรรมชาติ ด้านบนนี้จะเป็นสองใบหมดเลย
อ๋อ
ครับ
แล้วมาที่นี่ลูกสนเยอะแยะไปหมดเลยคุณเอ็นเราสามารถเก็บได้ไหมคะ
เก็บไม่ได้ครับ เก็บก็โดนปรับครับ ตามระเบียบอุทยาน
เพราะฉะนั้นให้ความรู้ในเบื้องต้นไม่ใช่ว่ามาเที่ยวอุทยานเห็นอะไรสวยๆงามๆแล้วจะเก็บกลับบ้าน
ครับ
ไม่ได้นะคะมีค่าปรับประมาณเท่าไรคะคุณเอ็น
อ่า ประมาณห้าร้อยบาทครับ
ต่อหนึ่ง
ครับ
ต่อหนึ่งลูก
ใบไม้ใบเดียวก็ห้าร้อยครับ <chuckles>
ใบไม้ใบเดียวก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นมาเที่ยวอุทยานแห่งชาตินะคะคุณผู้ชมค่ะเก็บความสวยงามให้นักท่องเที่ยวคนอื่นเขาได้มาเห็นด้วยเพราะว่าถ้าเราเห็นอะไรสวยๆงามๆเก็บกลับไปหมดแล้วคนอื่นเขามาถัดไปเขาจะได้เห็นอะไรล่ะคะมีจิตสำนึกกันด้วยนะคะเดี๋ยวขอชมความสวยงามตรงนี้สักครู่หนึ่งนะคะ ไปดูด้านในดีกว่า แล้วดูดูความแบบว่าสะดวกสบายของเขา เธอดูมาเข้ามาทุกคน นี่คือ อุ๊ย โอ๊ย นี่ค่ะ จุดจ้ำไฟมีนะคะ คุณไม่ต้องกลัว และที่สำคัญ มีเตียง ฉันไม่เคยคิดว่ามานอนเต็นท์จะมีเตียง ผ้าเช็ดตัวอุทยานมีให้ คุณดูผ้าห่ม ดูความสะอาดสะอ้านของเขา ผ้าห่มดี ผ้าห่มหนา แล้วสะอาดสะอ้านมากๆ นอนสองคนสบายๆเลยนะ เตียงดีเลยอะ เตียงนุ่มเลย หมอนคือมีครบ เพียงแค่มีใจอยากมาเที่ยวอะ มาที่นี่ได้เลย ไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยทุกคน น้ำดื่มยังมีให้อะ เห็นไหม น้ำดื่มโลโก้อุทยาน อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าทุกคนตอนนี้นะคะตีห้าสามสิบเก้านาทีก็วับมาตอนเช้าเลยเมื่อคืนคือไม่ได้ไปส่องสัตว์จ้าฝนตกหนักมากนะคะก็เลยเปลี่ยนโปรแกรมมาดูพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้ากันดีกว่านะจ๊ะตอนนี้รถทีมงานของเราพร้อมแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราขึ้นรถประจำตำแหน่งแล้วก็ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันก็จะมาลุ้นกันนะว่าจะได้เห็นพระอาทิตย์แบบเต็มลูกหรือเปล่านะคะแต่ทีมงานก็แจ้งมาว่าอาจจะไม่เห็นเต็มรูปแต่ได้เห็นบรรยากาศหมอกสวยๆแน่นอนเพราะเมื่อคืนฝนตกอ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการเดินทางแล้วก็ไปดูบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้ากันค่ะมา อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าทุกคนตอนนี้นะคะตีห้าสามสิบเก้านาทีก็วับมาตอนเช้าเลยเมื่อคืนคือไม่ได้ไปส่องสัตว์จ้าฝนตกหนักมากนะคะก็เลยเปลี่ยนโปรแกรมมาดูพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้ากันดีกว่านะจ๊ะตอนนี้รถทีมงานของเราพร้อมแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราขึ้นรถประจำตำแหน่งแล้วก็ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันก็จะมาลุ้นกันนะว่าจะได้เห็นพระอาทิตย์แบบเต็มลูกหรือเปล่านะคะแต่ทีมงานก็แจ้งมาว่าอาจจะไม่เห็นเต็มรูปแต่ได้เห็นบรรยากาศหมอกสวยๆแน่นอนเพราะเมื่อคืนฝนตกอ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการเดินทางแล้วก็ไปดูบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้ากันค่ะมา ไปค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นจุดศาลาดุสิตาค่ะ คือทุกคนต้องมาสำหรับคนที่ตื่นเช้า <laughs> โดยเฉลี่ยพระอาทิตย์ขึ้นประมาณหกโมง
ครับ ก็ประมาณตีห้าครึ่งต้องต้องถึงนี่แล้วครับ
เอออ๋อ
ดูได้ใน Google ครับ
เออใช่ใช่ใช่
ว่าขึ้นกี่โมงแล้วก็มาเผื่อเวลาสักยี่สิบนาที
อืม นั่นไงเอ็น
ครับ
ก็มีลุ้นอยู่
พอได้ลุ้น
นะพอได้ลุ้นอยู่ แต่หมอกอะมีแน่นอน เพราะว่า ฝนตกเมื่อคืน
ครับ
ยังไงก็จะมีหมอกให้ได้เห็น ทุกคนเราลุ้นกันอยู่พักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็เลยได้ข้อตกลงกันว่าวันนี้น้องพระอาทิตย์คงจะมาแค่นี้จริงๆแหละ
ครับ
อืมเป็นธรรมดาของธรรมชาติ
ใช่ครับ
มันก็เลยทำให้เรามีครั้งแรกที่มาเที่ยวแล้วก็ต้องมีครั้งต่อไปที่มาเที่ยว
ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นพี่ต้องมาซ่อมสองอย่าง
ต้อง <chuckles>
หนึ่งส่องสัตว์กลางคืน
ครับ
สองคือพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า
สามอย่างครับ มีเอ่อทุ่งนางพญาด้วย
โอ้ใช่ จริง
<chuckles> ครับ
mission ฉันไม่ complete สามอย่างเลยนะ คือต้องมาใหม่นะคะสำหรับคนเนี่ยที่ดูรายการอยู่ค่ะเอ็นอยากรู้นะคะ
ครับ ครับ
ช่องทางในการติดต่อนะคะว่าอยากจะมาเที่ยวแบบเนี้ยติดต่อที่ไหนทำยังไงดีเชิญค่ะ
ก็มีเบอร์โทรอุทยานอยู่นะครับ
อือหือ
แล้วก็มีเพจนะครับ เฟซบุ๊ก ของอุทยานทุ่งแสลงหลวงนะครับ ดูที่ผู้ติดตามเยอะๆนะครับ สามารถ อ่า ทัก inbox เข้ามา แล้วก็จะมีแอดมินตอบในเวลาราชการนะครับ
โอ้วันนี้ต้องบอกเลยว่า เป็นรายการอีกหนึ่งตอนนะคะที่ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติที่สวยงามนะคะก็เป็นโอกาสอันดีที่อ้อมพร้อมทีมงานเนี่ยพาทุกคนมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงในทริปนี้นั่นเองนะคะทั้งชิคทั้งชิลบอกเลยว่าครบเลยตอบโจทย์แน่นอนสำหรับคนที่รักในการเที่ยวสายธรรมชาติสำหรับวันนี้ขอบคุณเอ็นมากๆเลยนะคะที่ให้โอกาสทีมงานเนี่ยได้มาท่องเที่ยวกันที่นี่นะคะให้เป็นตัวอย่างคุณผู้ชมว่ามาท่องเที่ยวที่นี่สนุกสนานแค่ไหนนั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะนี่ก็คือทั้งหมดในรายการแวะเที่ยวของเราวันนี้สำหรับวันนี้นะคะอ้อมพร้อมคุณเอ็นพร้อมทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
ครับขอบคุณครับยินดีครับ ครับ ครับผม <chuckles>